อ้าว ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยตอนนี้อยู่เกม อืม ben ten alienforce นะครับ ซึ่ง ไอ้ไอ้ด่านแรกเนี่ยผมเล่นไปละ เดี๋ยวจะเล่นด่านสอง ก็คือเล่นด่านแรกเนี่ยไม่ได้อัดคลิป โอเค งั้นเราก็ไปเล่นด่านสองกันเลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับผม เราจะข้ามเลยเนาะ อ่า ตอนนี้ก็คือผมคือเบนนั่นเองนะครับ ซึ่ง เอ้ย มีอัศวิน เฮ้ย แล้วก็อย่าไปกลัวนะครับ แล้วก็ เอาเป็น spider monkey ต้องเป็นฮิป โอเคไป swarm ไฟครับผม swarm ไฟ เดี๋ยวมีท่าใหม่ยัง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ท่า อันนี้เป็นท่าเถาวัลย์นะครับผม เอามาเอาท่าใหม่ท่าใหม่ เถาวัลย์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ท่านี้คือมันแรงมากนะ รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบมีเถาวัลย์ขึ้นมาแล้วมันก็จะไหลฮิตนะครับผม โอเค ระหว่างเราก็กลายร่างเป็นเบนก่อนแล้วกันนะครับผมก็กลายร่างต่อเนาะ เนี่ย เอ้ย มันก็ ไอ้ตัวนี้มันมีเกาะนะครับ อืม ยิงไป ปุ๊บปุ๊บ พ่นไฟได้นะ นี่ก็เป็นตัวไฟเนาะ ไป นี่ก็เป็น เขาเรียกว่า เออ ตีไปเรื่อย ไม่ยังไม่มีท่าอะไรนะครับ เนี่ย พ่นไฟไปข้างล่างได้นะ แล้วมันก็น่าจะติดสถานะเบิร์นนะ หรือเปล่า ทิกแอเรีย ทิกกี้แอเรีย โอเค ก็แปลว่า ความเหนียวหรือเปล่า ไอเหนียวเหนียวนะครับ โอเค โดดข้ามมา ปุ๊บ น้ำข้างนี่เหนียวแน่เลยนะครับ โอเค เราไปตาม ไอ้อันนี้แล้วกันนะ ไอ้ออฟสีเหลืองนี่ก็ได้นะครับ โอเค โอ้ เจอกับ โอ้โห เป็น มีอัศวินที่ขี่ม้านะครับ โอเค เอ้ย เดินดาบมันยาวอย่างนั้นนะ บอสหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ แช่แข็งได้ไหม อ๋อ เรียบร้อยผมได้ครับผม อืม สโลไป สโลได้นะ อันนี้คือมันคือแบบท่าสโลนะครับ เนี่ย อุ้ย นี่สโลไป เราแช่แข็งได้นะครับ ปุ๊บ อืม โอเค เป็นท่าสโลนั่นเองนะครับ นี่ไปสโลเรียบร้อย เรียบร้อย แช่แข็ง เรียบร้อย แล้วก็ ก็ทุบ ทุบได้หิน หินน้ำแข็ง ปุบ เอาระเบิด เอาระเบิดแล้วเราก็ดูแล้วเนี่ย โอ้ย ระเบิด ระเบิด ไม่ได้ ไม่ได้ ปึ๊บ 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 เอ้ย ไอ้หมานี่มันมาบ่อยนะเนี่ย เรื่องนะ อุ้ย มา มาอีกแล้ว อ่ะ กลางคืนนะครับ แล้วก็โดด โดด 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 โอเค อุ้ย มันระเบิด อืม ถีบลงไปได้นะครับ อืม slow slow โอเค ขึ้นไปข้างบนนะครับจังหวะนี้ อ่ะ ลองดูก่อนว่าข้างล่างนี่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรก็ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ซึ่งข้างบนก็ มีแต่พวกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ปุ๊บ ดูแอนิเมชัน เอ้ย ม้าใหม่ละ เราแช่แข็งได้นะครับ อุ้ย มันแทงเราแบบนี้ อุ้ย มัน มันแทงเราเลยอะ นี่อะ ระเบิด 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 ระเบ้อ เนี่ย พ่นมา อืม เตะไป เอ้ย ม้ามาอีกแล้ว ท่านผู้ชม ม้ามาอีกแล้ว แล้วก็ เคกิ้งฮิวแล้วก่อนนะ เรามีอะไรบ้าง อ๋อ เรามี spider monkey นะครับ แล้วก็ยิงใยสู้ได้ เล่น เล่นระยะ อันนี้เล่นระยะ ต้อง slow ป่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เตะมา เตะมา ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ม้ามันแบบ มันเอาเรื่องจากม้าตัวเนี้ย โอ้ ระเบิด ระเบิด นี่ ปึ๊บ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  อ๋อ มันบล็อกได้นี่ว่ะ ลืมไปว่ามีท่าบล็อกนะครับ <laughs> เล่นมาเนี่ยมันไม่เคยบล็อกเลย โอเค ปึ๊บปึ๊บไป เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคครับผม อันนี้คือเก็บสีเหลืองเต็มมันก็จะ สามารถอันนี้ได้นะครับ เอ้ย แต่ว่ามันมีหลายตัวเนี่ย โอเค Nova Blaze นี่นี่นี่ โอเค เราเรียงให้ตัว Spider Monkey ยังไม่มีเลยนะครับ เอาเป็น Night Trap โอเค ให้ Spider Monkey แล้วกันนะครับ ให้ อ่ะ ท่ามีอะไรบ้างนะ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้เหรอ ปึ๊บปึ๊บ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวตกตาย แต่ไปยังไงเอ่ย เข้าไปได้ไหม โอเค เข้ามาได้ด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค บินขึ้นมา แล้วก็ไปตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค มาถึงฝั่งนี้ก็จะมีตัวอะไรมาอีกไหม ผมเปลี่ยนนะ เป็น Spider Monkey นะครับ เพราะอยากอยากรู้ท่าไง ท่ามันคือท่าอะไรนะครับ อ๋อ เป็นท่าเอาอะไรมาฟาดเฉยๆป่ะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ยิงใหญ่ได้ครับ เอ๊ะ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้มันอะไรของมัน ไอม้า โอ้ย ม้าระเบิด ม้าระเบิด รุนแรงมาก ปุ๊บ โดดมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ค่อยโหดเลย ถือว่า ถ้าท่าสบอลไฟเยอร์น่าจะแบบ อันนั้นนะ น่าจะเท่แบบเอาเป็นท่าแบบขั้นแบบขั้นโหดละ ขี่กันหน้าคืนนะครับ ไม่ไหว และจะหมดแล้ว ปึ๊บ หลบ เก็บ ระหว่างเราก็เก็บ ไป แปลงร่างคืนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย ปึ๊บ แล้วก็ แทงขึ้นมา ปึ๊บ อยู่นี่จ้า พ่นไฟไป นี่เอ้ยมันมีเกาะมันมีเกาะมันมีโล่มีโล่ ได้ไงได้ไง ได้ไง นี่เนี่ย เอ้ยลืมไปว่ามีท่านี้ด้วยนะครับผม ลืมท่าหมดละ โอเคเก็บมานะครับผม จะได้แบบ มาเรียนรู้ท่าได้นะครับ มันก็น่าขึ้นก็น่าขึ้น เนี่ยท่านี้แรงละผมว่าแรงสุดละท่าเนี่ยคือแบบมันตายเลยนะ มันแบบมันหลายฮิตนะครับก็คือ นี่ โดยทีเดียวคือด้องเลยนะครับ นี่มาเป็นเบนเลยสู้สู้กันโดยการใช้ร่างเบนก็ได้ ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้กดผิด <laughs> โอเคแทงไป พ่นไฟยัดหน้า โอเคให้มันติดไฟไปก็ดีนะครับผม น่าเป็นเรื่องดีเหมือนกัน แต่มันไฟมันก็ไม่ได้เบิร์นแรงขนาดนั้นไง อืม เออแต่แถวนี้มันไม่มีอะไรแบบให้เก็บเหรออ๋อนี่ไง ตรงนี้นะครับที่เก็บบ้าอยู่มันไม่มีแบบให้อะไรให้เก็บเหรอ หินก้อนนี้น่าใช่ไม่ใช่ เป็นหินฝั่งนี้เหรอโอเคไปขึ้นมานะครับ ขึ้นไปขึ้นไป อ๋อขึ้นมาอีกอ่ะเบนเทน ทำไมจะโดดไม่ได้ล่ะ โอเคใช้ Spider Monkey เหรออ๋อตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บ อ๋อ ขึ้นไป ปุ๊บ ขึ้นไปฝั่งไหนอะฝั่งนี้เหรอ ไปเลย อ่ะขึ้นไม่ใช่ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ ปึ๊บปึ๊บโอเค ขึ้นไปไงอ๋ออันนี้คือทำให้ เราตีแรงนะผมเป็นบัฟตีแรงของเรานั่นเองนะครับ มาออกมาสักทีเถอะ บอกเลยว่าตีแรงมากนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นไอ้มานะไอ้มาไม่มาหรอ ฮัลโหลน้องม้า น้องม้าอยู่ไหนเนี่ย นี่ Spider Monkey เราแบบโคตรสุดตอนนี้คือโคตรสุด มาถอดออกมาเอามานี่เอาเลือดมานี่ โอเคเอา Swarm Fire น่าจะ น่าจะใช่กว่านะครับนี่ นี่ นี่แทงเข้าไป อุ้ยโอเคผมได้ท่าแล้วนะ อ่ะให้ Swarm Fire แล้วกันนะครับ อ่ะดูท่ากันนะปุ๊บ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  เอา ท่ามันยังไงนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ๋อคือลงไปก่อนนี่เหรอแล้วก็ออกมาก็พ่นไฟนะครับ อืม cutscene แล้วก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้ยพวกอัศวิน มาแล้วก็ skip มาเลยนะครับผม เฮ้ย เราได้เป็นเควิน อาร์การเปลี่ยนฟอร์ม ยังไง เควินเล่นยังไง ไม่รู้นะ อ๋อ ตัวนี้เหรอ เป็นฟอร์มหิน อ๋อ เราได้เล่นเป็นฟอร์มหิน อันนี้ฟอร์มเหล็ก อ๋อ มันทำให้เราแบบมีฟอร์มเยอะขึ้นนี่หรอ โอเคมา เอาฟอร์มเหล็กแล้วกันนะครับ เหล็กกับหินน่าจะเหล็กดิ ต้องเหล็กนะครับเฮ้ยแต่เรามาสู้กับไอ้พวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไร ไม่รู้ มันน่าตื่นเต้นได้หมดเลย กิ้งมา เอ้ย เอาไม้ด้วยเหรอ นี่ทุบมานะครับผม ตึ๊บปุ๊บ ต่อยต่อยมา เหล็กกับเหล็ก เหล็กกับเหล็ก เจอกันหน่อยเป็นไง นี่เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลายร่างไปเควินละ เควินเจ้าเดิม มานี่ ซึมซับหินมานะครับผม ปุ๊บ ต่อยต่อยไป โอ้ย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  ปึ๊บปึ๊บ มาเควิน เราต้องเล่นเป็น เราต้องเล่นเป็นเกวนบ้างแหละ ทีเนี้ย เก็บของเข้าไปเก็บไม่ได้หรือว่ายังไงเนี่ย อ๋อ เป็น อ๋อ เป็นธาตุไม้ นึกว่า นึกว่าที่เก็บของไม่ใช่ อ่ะ เข้าไปไม่ได้ตรงนี้ ยังสู้อยู่นี่เหรอ มาธาตุไม้แล้วไงต่อ เนี่ย ธาตุไม้ ธาตุไม้ ทุบไปเลย ทุบมันไปอีก ธาตุไม้ผมผมว่ายังไม่แข็งแกร่ง ผมว่ามันยังไม่แข็งแกร่งพอ ธาตุไม้ อืม ธาตุปูน ปึ๊บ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 ต่อยต่อยไป ก็ทุบหิน ทุบหินใส่หน้า โอเค ขายร่างคืนนะครับผมจากวันนี้ ขึ้นมาตรงนี้มีฟอร์มเหล็กนะครับ โอเค ฟอร์มเหล็กมา ตีหาเลือดนะครับ โอเค แล้วก็ขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหม น่าใช่นะครับ ต้องปีนไหม ไม่จำเป็นต้องปีนเนาะ โอเค เข้าไปเลย โอเค เข้ามาข้างในนะครับผมตอนนี้ โอเค ข้าม cutscene ตาม step นี่อะไร อะไร นี่ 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 โอเค มันจะพังได้ไง ก็ ก็เปลี่ยนร่างเลยแล้วกันนะครับ อะไรน้อง อะไร ทุบไปเลย ทุบไปอีกหนึ่งดอก มาตีเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม น่าจะยาวๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นร่างแรกแล้ว ไม่ใช่ มา ฟอร์มไม้ ฟอร์มไม้ อ๋อ ไม่ใช่ไม้เหรอ เป็นปูน อ๋อ ทำไมเป็นปูนอะ ไม่ใช่ไม้เหรอ น่าจะไม้นะเมื่อกี้ โอ้ ตาย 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 จะตายไหมเนี่ย โอ้ เป็นท่านะครับ เฮ้ย ท่าจะทำยังไงอะ เออ ไม่รู้ว่าท่าทำไงนะครับ เออ ทำมันเมื่อกี้มีท่าเลยนะ ทุบมาแบบนี้ อ่ะ โดดทุบได้ อ่ะ ทุบแบบนี้ได้อีก อ่ะ โอเค เข้าใจแล้ว นี่คือไปไหน แล้วมันยกได้ไหม ยกไม่ได้เนาะ เอิม น่าต้องแบกอันนี้ไปนะ โอเค แล้วจะแบกมันไปได้เราต้องเป็นฟอร์มอะไรอะ ต้องมีฟอร์มของมัน นี่ฟอร์มไม้ ใช่ฟอร์มไม้เหรอ น่าจะไม่ใช่ฟอร์มไม้นะ โอเค เอาฟอร์มนี้แล้วกันนะครับ ปุ๊บ วิ่งมา ปุ๊บ ตรงนี้ โอเค กดลากมา แล้วมาฝั่งไหน ฝั่งนี้เหรอ เอาไปนะ แล้ว โอเค แล้วอันนี้มันลากได้ไหม โอเค ลากได้นะครับ แล้วก็ลากไปฝั่งนี้แล้วกันนะ ลากไปอุดไว้ฝั่งนี้ ปุ๊บ โอเค แล้วก็ อันนี้ขยับเข้ามาตรงนี้ ใช่ไหม ปุ๊บปุ๊บ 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 อ้าว ขึ้นยังไงอะ อ๋อ ฝั่งนี้หรือเปล่า เออมาก่อนแป๊บนึง ฝั่งนี้แน่ๆ โอเค ฝั่งนี้ ปุ๊บ เดี๋ยวเข้ามานี้ ปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นยังไงนะ อ๋อ แค่ขึ้นมาตรงนี้เองนะครับ โอ้ ทำไมมันยากมันเย็นอย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขึ้นมาตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ โอเค ก็ซึมซับพลังเหล็ก ตรงนี้ แค่นี้เหรอ ขึ้นมาพลังเหล็กแค่นี้เหรอ โอเค เข้ามาฝั่งนี้นะครับ โอเค ลงไปละ ชั้นล่างละ ไปชั้นล่างละ อ้าว เราจะกดออกทำไม ออกจากล่างทำไมเนี่ย มาเร็ว เจอกับใครทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนร่างทำไมเนี่ย เอามือชอบกดเปลี่ยนร่างตลอดเลย อย่า ทุบไป กระทืบมา เฮ้ย มันได้ไหมเนี่ย จะตายเนี่ย โอเค ตีไปตีไป โอเค แล้วก็ โอ้ย ตาย เอาแย่ละแบบนี้ โอเค เราใหม่ก็ได้ที่เต็มนะครับ โอเค มานี่ต่อยต่อยต่อย เออ ดีนะ คือตายมันก็เริ่มตรงนี้เลยเนาะ เออ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ว่ามันไม่มีเรื่องให้เก็บแถวนี้หรอ อ๋อ มันมีอยู่กล่องนั้นไง แต่มันสู้ยากจัง เควินเล่นไม่เป็นนะครับ มันใช้ท่ายังไงยังไม่รู้เลย อุ้ย หลบท่าก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อ สัมผัสฟอร์มมาก่อน แล้วก็ต่อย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  แล้วก็หินไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ฟอร์มหมด ฟอร์มหมด ขอก่อน ขอก่อน ปึ๊บปึ๊บ กระทืบมา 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 โอ้ มันตีเอาหนักมากนะครับ ไอ้พวกนี้ นี้ต้องใช้ โยนหินอัดหน้า ต้องโยนหินอัดหน้านะครับไอ้พวกนี้ อืม ไม่เป็นไร มี มีโล่ มีโล่น้องชาย เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวซุบซับหินมาก่อน โอเค เก็บมานะครับผม เลือดเล็กน้อย ถึงปานกลาง อืม ขึ้นมาข้างบนก็มีไม้ให้เล่นกับหินให้ เอ้ย โอเค เอาฟอร์มนี้ดีกว่านะครับ ฟอร์มซีเมนต์ โอเค อืม ต้องทุบให้ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้มันลูกเล่นมันเยอะกว่าคนอื่น กว่าคนอื่นก็ต้องตายก่อนนะ อืม อืม ทุบไป ทุบไป อืม ทุบไป อุ้ย มันไอเหลือง ไอแดง ไอแดงมา นี่มา ร่างเควิน ร่างโบตีอะไรก็ได้มา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห มันฟันรัว มันฟันรัวมาก อะไรฟันรัวขนาดนี้ โอเค โอเค มา มา ตุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาดิ ตุ๊บ ต่อย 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 โอเค คืนฟอร์ม คืนฟอร์มแล้วดูดใหม่น่าจะดีนะ แล้วดูดใหม่นะครับ โอเค เอาเข้าไปข้างบนกัน ข้างบนก็มีฟอร์มเหล็กให้เล่นนะครับ มีฟอร์มเหล็ก อ่ะ เล่นฟอร์มเหล็กก่อนก็ได้ แล้วก็มีการย้าย ย้ายของ โอเค มีการ move object นะครับ อืม อันนี้ใช่อันนี้ไหม ได้เนาะ ได้ได้แหละ ใช่ไหม โอเค ใช่ด้วย ฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ มีการแก้ puzzle นะครับผม ปุ๊บปุ๊บมาตรงนี้ ปั๊บเข้าไปได้ไหม โอเคเรียบร้อย มาตรงนี้ต่อ เพื่อเกิดเป็น เป็นลิฟต์ โอเคก็คือแค่นี้เลยนะครับเพื่อเป็นลิฟต์แค่นี้เลย แค่นี้เลยแค่นี้เลยเรา อ๋อแล้วฟอร์มเหล็กเราก็อยู่ข้างล่างด้วยนะครับฟอร์มเหล็กเรา โอเคขอเลือดขอเลือด เลือดเลือดช้ำหนอง แล้วว่าศึกนี้มัน ศึกหนักจริงๆนะครับ อ้าวหมดประหยัดแบตอะไรเอ่ย เอ้ยมันมันตีหนักเกินเกินไปไหม เกินไปหรือเปล่าโอ้โอ้ตายเอาตายแย่ละ เกิดใหม่ กับฟอร์มฟอร์มซีเมนต์โอเค เอ้ยทำไมเราโอเคพี่มันมันกลายร่างไม่ได้ไงเหมือนถ้าเป็นเบนนี่คือแบบถ้ากลายร่างเลือดก็จะเต็มเป็นร่างอื่นก็จะเต็มตลอดเวลานะครับ เลยคิดว่าเล่นยากมาก แต่ไม่เป็นไร อุ้ยมีท่าด้วยนะครับผม เอ้ยท่านี้ใช้ยังไงนะ กดมั่วสิเมื่อกี้ ไม่รู้ด้วยกดมั่ว โอเคมาฟอร์มหินมา ฟอร์มหินดินทรายมา โอเคปุ๊บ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 อุ้ยอุ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นท่าเมื่อกี้ไหม เหมือนใช้ท่าแล้วฟอร์มมันก็จะหายไปเร็วมากนะครับ โอ้ตายอีกแล้วเอ้า เออไม่ผ่านไม่พ้นสักทีรอบนี้ ปุ๊บวิ่งมาฝั่งนี้ โอเค นี่เตะมานะครับผม ต่อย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  นี่อ๋อต้องต้องฝึกบองฝึกบล็อกด้วยนะเนี่ยแต่เราไม่ค่อยได้บล็อกไง เราแบบเรามันมันใส่ห้าวอยู่แล้วเราอะ เอาติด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 โอ้ราชาโปร อ๋อมันมันตีเข้าล่างหรือตีเข้าฟอร์มเนี่ย ไม่รู้นะมันมันตีเข้าเลือดฟอร์มเลือดล่างนะครับ โอเคฟอร์มหมดแล้วก็กลับ กลับไปสู่ ฟอร์มเดิมให้ได้ นี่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 ต่อยต่อยต่อยไป อืมทุบไปเหมือนจะใช้ท่าโหดๆไม่ค่อยได้ด้วย อ่าดูดฟอร์มมา แล้วดูดดูดต่อไม่ได้เนาะโอเคเราคลายล่างนะครับเราดูดใหม่ โอเค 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 ต่อยต่อยต่อยโอ้ยมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มัน ค่อนข้างที่จะอึดมากๆครับไอ้พวกนี้ไอ้พวกอัศวินรัตติกาล เฮ้ยเฮ้ย นี่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ยังไงต่อยต่อยต่อย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ล่างหมดละมันคืนฟอร์มละไม่ได้ละโอ้ยโอ้มันตีแรงมาก โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย หลบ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  เป็นไง มันก็ดูดมานะครับ โอเคต้องต้องตั้งใจเล่นนิดนึง ต้องตั้งใจเล่นนิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อปึ๊บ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  ทำไมมันเราเล่นเป็นเควินด้วยเนี่ย โอ้ย